สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพี่มาแกะกล่องกันอีกแล้ว ซื้อเก่งก็แกะเก่งนะคะ วันนี้คุณพี่สั่งกล่องสุ่มมาค่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นห่อๆเนี่ยแหละค่ะ แต่เราเรียกแกะกล่องกันนะคะ คุณพี่สั่ง DIY by number มาค่ะ มันคืออะไรก็คือการระบายสีตามตัวเลขนั่นเองค่ะ มันก็จะเป็นแผ่นๆอย่างนี้มาให้นะคะ เราสั่งซื้อแบบไม่มีกรอบมาค่ะ อันนี้สีที่เขาให้มาก็จะเป็น ช่องๆเล็กๆนะคะ อันนี้คือแบบแรกที่คุณพี่แกะออกมาค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นตัวเลขเป็นช่องๆให้ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการใช้กันนะคะ ตอนนี้เราแกะมาเช็คกันก่อนว่ามันคืออะไรบ้าง บนผืนผ้าใบนะคะ มันก็จะมีลายมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเลขลงไปนะคะ เราก็จะระบายตามสีค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย อันนี้จะมีแบบตัวอย่างมาให้นะคะ แต่ว่า อันนี้ไม่มีค่ะ เราก็เซิร์ชหาใน Google นะคะ แบบก็ค่อนข้างยากอยู่เลย ในห่อก็จะมีสีมีพู่กันมาให้พร้อมค่ะ หาดูจริงๆแล้วไม่มี มาดูห่อที่2กันเลยค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ผ้าก็คนละสีค่ะ ห่อก็แล้วแต่นะคะว่า แต่ละบริษัทเขาจะทำมายังไงค่ะ แต่เขาก็จะให้สีมาพร้อมตัวเลขนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนค่ะ ผืนนี้นะคะ เราได้มาตอนเราสั่งซื้อเราอยู่ในแผนที่ 40 คูณ 50 เซนนะคะ แต่อันนี้เราได้เป็น 40 คูณ 40 ค่ะ ใครจะร้องกลับไปที่ออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่คุณพี่ก็ไม่ร้องกลับค่ะ เพราะว่าพอใจในสิ่งนี้นะคะ ราคาสุ่มก็ราคาถูกมากๆเลยค่ะ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลย อันนี้เขามีภาพตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะ ไหนแกะมาให้ดูค่ะ ทุกกล่องก็จะมีสีก็มีพู่กันมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นไอรอนแมนค่ะ สำหรับเพื่อนที่ชอบเล่นสนุกๆนะคะ ไม่มีฝีมือในการวาดภาพ วาดแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ เสริมสร้างสมาธินะคะ จดจ่ออยู่กับงานวาด เอาให้ตรงล็อกพอค่ะ ออกมาก็สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ คุณพี่มีงานสำเร็จแล้วอยู่ที่ท้ายคลิปค่ะ ส่วนรอบนี้ คุณพี่ก็จะมา ทำการขึงเฟรมให้ดูด้วยนะคะ ส่วนการซื้อเฟรมมาจากไหน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ตอนนี้คุณพี่ขอสปีดเป็น 5 เลยนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากอยู่ วิธีการเริ่มต้นนะคะ เราก็ใช้กรอบเนี่ยพับมุมนะคะ ให้ตรงกับ สันเฟรมเลยค่ะ แล้วล็อก ตะปูไว้เบาๆก่อนนะคะ ให้หัวมุมมันเข้ากันพอดีค่ะ เรายังไม่ต้องกดลึกนะคะ ไม้ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ใช้นิ้วกดก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าแรงไม่มีก็ใช้ตะปูได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึงฝั่งตรงข้ามกันค่ะ โดยเอาจุดกึ่งกลางนะคะ ดึงให้ตึงค่ะ ฝั่งนี้เราจะยึดให้แน่นนะคะ เราจะพับผ้าก็ได้หรือไม่พับก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราเลาะฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็ยึดให้แน่นเลยค่ะ ตรงกลางก็จะตึงแล้วนะคะ แนะนำขั้นต่อไปให้ยึดตรงกลางของอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อเราดึงจนตึงแล้วเนี่ย รอบๆก็จะตึงไปตามเองค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันก็ชะลอภาพได้นะคะ เฟรมนี้ก็ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย ต่อง่าย เราเก็บด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเก็บมุมนะคะ เข็มหมุดเขาก็ให้มานะคะ มาพร้อมเฟรมค่ะ พับเพื่อความแน่นหนานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บมุมกันต่อเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันหนาเกินไปใช้กรรไกรตัดค่ะ แต่อย่าให้ติดขอบมากนะคะ เดี๋ยวจะพับไม่ได้ ดูวิธีการพับมุมกันไปช้าๆนะคะ พับเสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้มันจะมีความหนานะคะ จะใช้ค้อนตอกก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำให้ครบทุกมุมเลยนะคะ พอเราทำครบทั้ง4มุมแล้วค่ะ ตัวหมุดก็ยังเหลือค่ะ เราก็มาเสริมความแข็งแรงกันค่ะ เขาให้เกินๆมานะคะ เราก็ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับการขึงเฟรม แผ่นนี้นะคะเราไม่ได้รีดมาก่อน ถ้าใคร จะขึงด้วยความเรียบร้อยก็รีดมาก่อนก็ได้ค่ะ มาค่ะ เรามา เริ่มใช้เริ่มทำด้วยกันค่ะ ถ้าใครถนัดมีขาตั้งก็ใช้ขาตั้งนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี ก็ไม่เป็นไรค่ะ เตรียมสีนะคะ เตรียมพู่กันค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็ดูเลขค่ะ ให้ตรงกันนะคะ เราจะเริ่มที่เลข 23 ค่ะ เราชอบทำช่องใหญ่ๆก่อนนะคะ มันจะดูเสร็จเร็วค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง เราเอาพู่กันจุ่มน้ำสักนิดนึงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็แต้มสีเลยค่ะ ใช้แบบข้นๆนะคะ มันก็จะกลบรอยตัวเลขไปได้ด้วยค่ะ ถ้าพื้นที่ใหญ่นะคะ เราก็ใช้พู่กันใหญ่ก่อนค่ะ เสร็จแล้วริมขอบๆ เราค่อยใช้พู่กันเล็กค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เกินบ้างนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวพอเราทาอีกสีหนึ่งที่อยู่ข้างกัน มันก็ชนกันเองค่ะ มันก็จะดูกลมกลืนกันไปนะคะ เพราะภาพพวกนี้ไม่ถึงกับต้องตัดเส้นคมเฉียบนะคะ การทำแบบนี้มันก็เสริมสร้างสมาธิค่ะ เพราะเราต้องจดจ่ออยู่กับมันนะคะ อาจจะมีการเกร็งตัวกันเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องรีบทำให้เสร็จใน1วันก็ได้นะคะ ค่อยๆทำค่ะ ทำทุกวันวันละนิดให้เวลากับมันวันละชั่วโมง เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ นี่เราก็ค่อยๆป้ายไปนะคะ ในคลิปเราเร่งสปีดนะคะ จริงๆแล้วมันก็ช้ากว่านี้ เยอะเลยค่ะ อันนี้เราทาบนแผ่นตั้งนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ยกลงมาค่ะ ทาบนพื้นราบก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครมีอุปกรณ์พร้อม ก็ทาแบบเราได้เลยค่ะ ส่วนใครไม่มีและอยากมี ลงไปคลิกลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ ว่าเราซื้อมาจากไหนยังไง ทำงานให้สนุกกับมันนะคะ อย่าเครียดมากค่ะ ทำเพื่อความผ่อนคลายค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะทำให้ดูจนเสร็จเลยนะคะ แต่ว่าตัดภาพเป็นระยะนะคะ ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องจนเสร็จค่ะ เพราะว่าเราเองก็ทำหลายวันอยู่ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครไม่มีแท่นวางเราก็จะอยู่ท่านี้กันนะคะ วางราบไปกับโต๊ะเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆระบายกันค่ะ ช่องเล็กเราก็ใช้พู่กันเล็กนะคะ เขาก็มีมาให้3ขนาดค่ะ หรือใครมีพู่กันที่บ้านก็ใช้ได้นะคะ ทำงานทุกครั้งนะคะ อย่าลืมล้างพู่กันและผึ่งไว้ให้แห้งด้วยนะคะ สีจะได้ไม่ติดพู่กัน พร้อมใช้ในครั้งต่อไปเลยค่ะ